ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงพละกำลัง เขาคือผู้ที่มีไว้ในครอบครองทั้งหมด ราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์ เมื่อได้ยินข่าวประกาศการตายของเขาทำให้ผู้คนรีบแห่กันออกทะเล สมบัติของฉันน่ะเหรอ พวกโลภมากที่อยากจะได้ หาให้เจอสิ ฉันทิ้งไว้บนโลกอันกว้างใหญ่นี่แหละ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise นั่นเอง เป็นเกมที่ผู้รักการ์ตูน One Piece เนี่ยต้องมาเล่นให้ได้เลยครับผมเนี่ยก็เป็น ผู้หลงไหลในการ์ตูน One Piece อีกหนึ่งคนครับ และในที่สุดผมก็ดาวน์โหลดเกม One Piece Treasure Cruise มาเล่นได้แล้วครับผมมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าผมลอง Practice Mode กันไปแล้วเนี่ย เราก็มาดูเกมกันจริงๆครับว่าเราจะเล่นยังไง มาครับมาครับ ก็สำหรับผู้ที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ เกม One Piece Treasure Cruise เนี่ยอิงกับ การ์ตูน One Piece มากๆครับ เป็นเกมแนว RPG ที่ดำเนินในเรื่องตามการ์ตูนเด๊ะๆเลยครับอ๋อนี่ก็เป็น ฉากที่ลูฟี่เนี่ย กินผลโกมุโกมุไปแล้วนั่นเองนะครับ ทำให้ลูฟี่มีร่างกายเป็นอย่างแขนยืดนั่นเองอ๋อแกกินผลไม้ที่ฉันเก็บมาไปใช่ไหม โอเค บอกว่าจะดีๆ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูในเกมกันหน่อยดีกว่าครับผม เราอยู่กัน stage ที่ 2 แล้วนะครับ ผ่าน practice mode กันไปแล้ว เลือกเพื่อนเข้าไปช่วยเราต่อสู้ครับ เราก็จัดทีมพลพรรคโจรสลัดของเราเข้าไปต่อกรกับโจรสลัดกลุ่มอื่นๆนั่นเอง มาจัดการกันไปเลยครับ ก็ดำเนินเนื้อเรื่องตามการ์ตูนนั่นเองนะครับ ใครที่ไม่เคยดูอนิเมะเนี่ยโห ก็เรียกว่าดื่มด่ำแน่นอนกับ การ์ตูน One Piece ครับ นอกจากจะ เล่นเกมแล้วเราก็ได้มาทบทวนความจำดีๆความทรงจำดีๆในการอ่านการ์ตูนด้วย เอ้ามีโจรภูเขามา ไหนเราต้องมาสู้กับโจรภูเขาแน่ๆเลย skip ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับ เข้าสู่ฉากต่อสู้แล้วนะครับผม นี่คือการต่อสู้ระหว่างลูฟี่แชงค์แล้วก็พรรคพวกของแชงค์นั่นเอง เจ้านี่ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับไปลุยกันเลยดีกว่า นี่คือเป้าหมายในการโจมตีแล้วครับ เราจะให้ใครโจมตีก่อน ลูฟี่ไปก่อนเลย อ้าวแล้วก็รวมตัวอักษรให้ตรงกลางเหมือนครับ แล้วก็กดให้โจมตี perfect แบบนี้เลย หนักหน่วงมากครับโอเคครับ นี่เขาก็ยังแนะนำวิธีการเล่นเราอยู่นะครับ นี่เราก็ ผลัดกันโจมตีเป็น turn ๆแบบนี้แหละครับผมเนี่ยเราลดเลือดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปกลัวครับโจมตีมันเข้าไปอีก ร่วงไปแล้ว1ตัวครับ2ตัวเรียบร้อยครับ การโจมตีของ แชงและพรรคพวกของเขานี่หนักหน่วงจริงโอ้โหลูฟี่เราโจมตี8 40อะไรอย่างงี้โอ้โหก็โจมตีกันเป็นพันนะโอเคครับมาครับเวฟ2ครับ โจมตีกันแบบรุนแรงมากๆมาดูครับแชงเหมือนมันจะมีพลังพิเศษครับยังไงครับ โอ้โห โอ้โหทีเดียวครับไปเลยครับแม่เจ้ารุนแรงมาก แล้วก็มีการโจมตีแบบ เรียกว่าเป็นรูปแบบธาตุหรืออะไรเนี่ยอ้าวมีการชนะทางกันหรือเปล่าโอ้โหนี่มีเขียวๆเพิ่มขึ้นมาเลยนะยังไงครับ เดี๋ยวเราไล่บิ้วพลังไปครับนี่ดูสิแรงแค่ไหน2ทีเท่านั้นไปแล้วครับ โอเคครับเหมือนเราจะเจอกับหัวหน้าใหญ่แล้วนะครับเป็นเจ้าโจรภูเขาเมื่อกี้นั่นเองนะ ยังไงครับหน้ายิ้มกระยิมยิ้มย่องแบบนี้มันต้อง อัดให้ฟันร่วง ร่วงไหมโจมตีพลาดครับโอ้โห พลาดหมายที่3ไม่พลาดโอ้โหมีการมาฟันแชงครับเลือดไม่กระดิกเลยนะครับผมเอ้าคราวนี้ครับเรามีไอเทมตัวช่วยครับยังไงครับ กดใช้ครับนี่ครับมีเนื้อออกมาครับเนื้อออกมาเพิ่มเลือดให้เราแน่นอน นี่ครับพลังงานที่เราเสียเคยเสียไป อ้าวไม่เห็นเพิ่มเลย อ๋อเขาเขียนว่าถ้ามันโจมตีแบบ perfect ครับมันจะไม่ได้นะครับผม perfect เนี่ยครับ เห็นไหมครับเลือดไม่เพิ่มนะครับนะเพราะฉะนั้นเราไม่โจมตี perfect ครับถ้าเราอยากกินเนื้อครับเราต้องโจมตีให้ติดยังไงดี อ้าวเพิ่มครับผมเลือดเต็มแล้วนะครับโจมตียังไงก็ได้ครับให้มันไม่ perfect แล้วก็ไม่พลาดนั่นเองเราถึงจะได้กินไก่อ๋อแบบนี้ก็ได้หรือ good ก็ได้หรือ great ก็ได้ไม่เอา perfect กับ ไม่เอา perfect กับ miss นะเพราะฉะนั้นเราจะได้กินเนื้อนั่นเองอ้าวเพราะฉะนั้นเรามา ทำให้เจ้านี่หมอบลงดีกว่า ร่วงไปซะ โอ้โห หายไปครึ่งหลอดแล้ว โอ้โหหุยหุยเฮ้ยมีเนื้อกินเหมือนกันเอาดิโอ้โหไม่ธรรมดาที่ไหนล่ะ ไม่ธรรมดาใช่ไหมเอาคอมโบชุดใหญ่ไป โอ้โหตีเราหลักร้อยครับโอ้โหเรามีเนื้อเยอะครับกลัวปะล่ะครับเอาโจมตีแบบคอมโบเหรอ อย่างงี้ต้องแบบนี้ perfect perfect ก็ได้ perfect ไม่เอาเนื้อนะ โอเคหมอบแล้วนะครับ เป็นไงล่ะครับ จะสู้กับ จักรพรรดิโจรสลัดใช่ไหม เอาละครับได้เหรียญมาครับ 1,180 เบรีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโอเคครับเรา ล้มเจ้า หัวหน้าโจรภูเขาได้แล้ว โอเคครับ level up นะครับผมเราก็จะได้ gem 1เม็ดครับเพิ่มไปครับเจ้า gem นี้มีความสำคัญมากในการจะเปิดหาพรรคพวกโจรสลัดของเรานั่นเอง โอเคครับไล่ไปครับ เราก็ได้ใบประกาศจับมาเราก็จะได้สุ่มตัวละคร ในด่านนั้นครับออกมาครับให้เป็นพรรคพวกของเรานั่นเองซึ่งส่วนใหญ่ก็ใช้ในการอัปเกรดตัวละครของเราให้เก่งขึ้นครับนะก็ยังไม่จบครับนี่ก็เป็นช่วงที่เจ้า โจรภูเขาเนี่ยหนีครับเพราะว่าแชงนี่โมโหแล้วครับหนีครับจับตัวลูฟี่หนีไปครับโอเคครับหนีไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าที่ stage ที่3ครับ ไหนลูฟี่โดนจับไปแล้วเราต้องไปช่วยเอาลากเพื่อนกันเข้าไปโหแชงเลเวล40ไม่น่าโจมตีแรงแรงโอเคครับเราหนีมาถึงท่าเรือแล้ว โอเคครับยังไงครับตรงนี้มีอะไร ท่าเรือไม่ใช่ชายหาดโอเค โอ้ยจะหนีออกทะเลเลยเหรอลูฟี่ว่ายน้ำไม่ได้นี่วะ เอาละครับลูฟี่งานงอกแน่นอนครับโอเคครับ มาลุยกันเลย เหมือนจะมีการโจมตีธาตุเดียวกันหรือยังไง พลังโจมตีมันจะเพิ่มขึ้นหรือยังไง3เท่าเหรอ ลองดูครับมันจะโจมตีใครครับนี่ครับเหมือนจะ สีแดงชนะสีเขียวปะไม่รู้อ่ะลองโจมตีดูไม่รู้อ่ะ โอ้โหลดเป็นคืบ เป็นไงล่ะ โอ้โห 2-3 ทีเท่านั้นร่วงเลยโอเคครับเหมือนจะ ดีดูดีครับโอเคเลื่อนไม่ลดงี้เราโจมตี perfect นะ perfect ไป perfect ได้ ป้าบรวมไป2ครับ มาครับโจมตีต่อครับ เลื่อนไม่ลดเราไม่เอาเนื้อไม่จำเป็นต้องใช้เนื้อโอเคผ่านไปครับ โอ้โหนี่ครับมีการเรียกว่าการสะสมพลังโจมตีของลูฟี่ครบแล้วนะครับเราจะใช้ท่าไม้ตายครับ เลื่อนไปเลยครับตามเขาบอกโอ้โหลูฟี่ต่อยพื้น <laughs> โอ้โหโดนคู่ต่อสู้ด้วย88หน่วยแหม มีถุงเงินออกมาด้วยโอเคครับนี่คือการโจมตีแบบท่าไม้ตายจะได้โจมตีฟรีด้วยนะครับผม เรียกว่าคุ้มค่ากันไปเลย ปิดการโจมตีครับแหม miss ด้วยไม่ได้ไม่ได้ดิเอาโชว์เทพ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 เอา miss โชว์เฉยเลยมาดิ miss ก็ไม่เป็นไรครับพรรคพวกเราเยอะครับโจมตีต่อเนื่องครับเป็นชุดครับลูฟี่นี่โจมตีหลักหน่วยหลักสิบไม่ได้ damage อะไรเลย มาช่วยกันทำไมเนี่ยโอเคโอ้โหลูฟี่โดนยิงโอ้ยลูฟี่โดนยิงโอเค มายิงฉันใช่ไหมต่อยต่อยมันเลยต่อยต่อยแม่ง อ้าวต่อยปาก43แหมเหมือนจะแรงนะฮะ โอเค โอ้โห ต่อยด้วยแบบ 48 ต่อยยังแรงกว่าท่าไม้ตายเลยอะไรวะ โอเค โอ้โห ไป อ้าว เหมือนจะเจอกับมังกรทะเล เอาแล้วไงครับ เอา โจรภูเขา ลูฟี่แย่แล้ว เอาละครับผม เจอบอสใหญ่เป็นเจ้าแห่งทะเลครับ เอาละครับ ยังไงครับ เราจะล้มมันได้ไหมครับ ต้องตั้งสติอันนิดนึงโจมตีแบบนี้ ลดเป็นไงล่ะ เอาละครับ เหมือนเจ้าพรรคพวกของแชงค์จะโจมตีได้รุนแรงครับ ขอเป็นเชนสุดท้าย นี่คือการลำดับที่ดีครับ เราต้องลำดับให้ดีครับว่าใครโจมตีแรงที่สุด เอาเลือกไปไว้คนสุดท้ายกันเลย และมีการโจมตีฟรีอะไรเราก็จัดไปครับ ปากเข้าไป 40 หน่วย โอเค เหมือนจะระคายผิวนะครับ โอเค ลูฟี่โจมตี miss โอ้ miss คู่เลยอ้าว มี perfect มาบ้างอย่างน้อย เอาละครับ แชงเหมือนจะได้พลังครับ ปล่อยฮาคิราชันครับ ภาพ โอ้โหหมอบไปเลยครับผม โอ้โห รุนแรงมากครับ เอาละครับ เราปิดฉากกันเลยไหม ร่วงไปซะ ไม่ร่วงนะครับ โอ้โห ตึงตื่นมาได้ครับ แม่เจ้าเก่งมากๆลูฟี่เก็บมัน ร่วงไปแล้วครับผม เรียบร้อยครับสำหรับบอสมังกรทะเลครับ วู้ เอาละครับ กำลังสนุกเลยทีเดียว โอเค เราก็ เนี่ยแหละครับ ผ่าน chapter แรกไปแล้วนะครับ level up อีกเรียบร้อยครับผม เป็น level 4ครับ เราก็ได้ มา โอเคครับ นี่ก็เป็น ใน chapter แรกครับของเกาะนี้ครับ เราล้ม มังกรทะเลได้เนี่ย ก็จบ อันดับแรกไปแล้วนะครับผม ก็จะเป็นเรื่องราวการดำเนินเรื่องที่ลูฟี่เนี่ยอยาก ออกทะเลไปอ๋อ เอ้า นี่มัน ยังย้อนฉากเดิมครับ ลูฟี่กำลังแย่ครับ โอเคครับ แชงค์มาช่วยทันครับผม และเนี่ยแหละครับ ต้นเหตุที่ทำให้ จักรพรรดิโจรสลัดของเราเนี่ยเสียแขนไปนะครับผม โอเคครับ ก็เป็น สัญญาระหว่าง ลูฟี่กับแชงค์เลยครับ ว่า จะออกเรือไปเป็นโจรสลัดให้ได้ เอ้า ดูซึ้งกันเลยทีเดียว <coughs> นี่แหละครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องของเกมนี้เลยครับผมก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นของเนื้อเรื่องส่วนของเป็นที่เป็นของ RPG นะครับที่จะเล่นกันไปเรื่อยๆทำให้เพื่อนๆดื่มด่ำกับเกมนี้แหละครับโอเคครับเดี๋ยวเราไว้ต่อกัน part หน้าแล้วกันครับว่า ลูฟี่ได้รับหมวกจากแชงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไว้เจอกัน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ